สวัสดีค่ะย้วยเองค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะสอนเทคนิคการอ่านออกเสียงค่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีเสียงใหม่ที่ออกเสียงภาษาไทยได้ชัดเจน แล้วก็ได้เสียงผู้ประกาศข่าวภายในระยะเวลา 1 ปี จริงๆบางคนนะเขาบอกว่า 3 เดือนก็สำเร็จแล้วนะ แต่ของย้วยอะปัญหาเยอะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ปีค่ะ ถึงจะสอบใบผู้ประกาศผ่านนะคะ มาดูกันค่ะ เทคนิคของเราง่ายมาก โอเค ดูกันนะ ทะเบียนรถคันหน้าค่ะ 6 กช 7317 กรุงเทพมหานคร เชฟโรเลต เจอคัทเอาท์นะคะ อย่างนี้ยิ่งชอบเลย วีว่า plus 8 วิตามินที่พิมพ์ฐาน love ดูดฟินฟิน 8 วิตามินเต็มเต็ม A 100% C 100% B6 100% B1 100% อ่านซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มความหลากหลายมากขึ้นค่ะ ป้ายทางด่วนเลย ทางออก ตอ 2-01 ถนนพหลโยธิน สนามเป้า ดินแดง พระราม 9 บางนา ดาวคะนอง ไปที่ป้ายฝั่งนู้นบ้างนะคะ New Evotech Drive the Evolution ปฏิวัติพลังขับเคลื่อนสู่อนาคต ดีต่อใจปลอดภัยต่อคุณ Mazda 3 สม 9199 นี่คือการออกเสียงคร่าวๆนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการ control เสียงอย่างเช่นว่า เสียงของเราจะต้องไม่ดังมากจนเกินไปในบางช่วงบางคำ พยายาม control ให้มันอยู่ใน range เดียวกันนะคะ เพื่อป้องกันการอ่านวรรณยุกต์เพี้ยนค่ะ มาดูป้ายต่อไปของเรานะคะ ดินแดงถนนพระราม 9 บางนา ดาวคะนอง ถนนพหลโยธิน สนามเป้า ดีต่อใจปลอดภัยต่อคุณ ก๊าซหมดทุกครั้ง สั่งก๊าซหุงต้ม ปตท. เบทาโกรใส่ใจในราคาที่เป็นธรรม Caring with Fair Price Recover 19 ถ้าไม่มีอะไรอ่านไปอ่านพวกป้ายข้างทางก็ได้นะคะ 02 116 6767 อ่านเท่าที่อ่านทันนะ ไม่ใช่ว่ารถชนเปรี้ยงนะคะ <laughs> นี่คือวิธีที่พี่ย้วยใช้ค่ะ แล้วก็ทำเสมอเลยตอนช่วงที่ฝึกก่อนที่จะสอบใบผู้ประกาศนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เกิดมา perfect เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเสียงของ announcer ทั้งหมดมันต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนกันไปนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ บ๊ายบาย